ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการสอบได้ การได้เลื่อนตำแหน่ง การติดต่องานได้ การทำงานสำเร็จ หรือได้ผลตอบแทนจากการทำงานที่เพิ่มมากกว่าเก่า การเงินช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามามาก แต่จะเก็บเงินได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น และต้องระวังเรื่องการหมดเงินไปกับของล่อตาล่อใจไว้ด้วย ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นดี ต่างคนต่างช่วยกันในทุกๆด้านของชีวิต คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่รอคอย กับคนดีที่นานๆจะได้เจอสักครั้ง ช่วงนี้ดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นดีขึ้นอย่างมาก หากมีเวลาก็ควรทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆ โดยเฉพาะการไหว้พระปรางสมาธิ จะถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตอย่างยิ่ง